มณฑลทหารบกที่ 32 สนับสนุนช่วยชาวบ้านให้มีที่พักอาศัยหลังน้ำป่าไหลหลาก เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา พลตรีอโณทัยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ 32 เดินทางพร้อมด้วยพันเอกอนุสิทธิ์พรหมมาศ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี แพทย์จิตอาสาพระราชทาน พันตรีอนุพันธ์จานแก้ว ผู้บังคับกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายประตูผา และคณะลงพื้นที่ให้กำลังใจกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย โดยกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 32 และกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 จำนวน 4 ชุดปฏิบัติการในการลงพื้นที่ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องที่ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บ้านน้ำหลงและบ้านงิ้วงาม ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ที่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นมา โดยแบ่งกำลังในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังและเสียหายเล็กน้อยบางส่วนให้ได้เป็นที่พักอาศัยอย่างอบอุ่นเช่นเดิมจำนวนหลายหลังและเข้าช่วยเหลือดูแลและฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบภัยโดยศักยภาพที่มีและประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้ประสบภัยให้กลับคืนมาโดยเร็วนอกจากนี้นายณรงค์ฤทธิ์นุปิงผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดพร้อมด้วยนางพิรยานพรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดและนายเกียรติศักดิ์ปิงยศรองประธานสมาคมไทยอาสาพัฒนาชาติและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย
ผมขอแยกเป็น2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือวัตถุประสงค์ มันเป็นภารกิจของกองทัพบกอยู่แล้ว ที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ไม่คาดคิดนะครับ กองทัพบกพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังและทรัพยากรในการช่วยเหลือประชาชน และจะต้องเป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาในพื้นที่ ดังกรณีเช่นนี้นะครับ เกิดภัยพิบัติ เกิดอุทกภัยฉับพลัน ซึ่งในการใช้กำลังพล และก็เครื่องมือ ซึ่งกองทัพบกมีทรัพยากรเพียงพออยู่แล้ว จึงเข้ามาและก็ดำเนินการช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหนักๆนะครับ ซึ่งหมู่บ้านน้ำหลงได้รับความเดือดร้อนประมาณ100 กว่าหลังคาเรือน แต่ที่หนักจริงๆ ประมาณ 4-5 หลังคาเรือน ซึ่ง ทางหน่วยกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา จึงเห็นความสำคัญ จึงจัดกำลังพลเข้ามาช่วยเหลือกำลังพล และประเด็นที่ 2 ในเรื่องของความรู้สึก ในวันแรกที่ผมนำหน่วยเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 3 แล้ว ทุกส่วนราชการก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจเพื่อต้องการให้ ประชาชนในพื้นที่นี้พ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ
ได้บูรณาการร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 32 แล้วก็ชุมชนธนวัฒน์ ได้ส่งมอบ สิ่งของเครื่องโภคบริโภคสิ่งของเนี่ยโดยจะส่งมอบทางผู้ใหญ่บ้านได้ส่งมอบกระจายให้กับชุมชนต่อไป เพื่อให้ ได้อยู่ ใช้ในระหว่างที่มีความลำบากในช่วงบรรเทาความเดือดร้อนต่อไปครับผม